มื้อนี้เอื้อยสิพาเฮ็ดหมูกรอบ วิธีเฮ็ดก็บ่ได้ยากแล้วก็ได้หมูกรอบนอกข้างในก็ยังนุ่มชุ่มฉ่ำอยู่ เริ่มจากเอาหมูสามชั้นนั่นมาต้มจ้ะต้มก็เกือบสุกพุละสุกพุละเอาเอามาพักให้เย็นแล้วก็เอาส้อมจิ้มจิ้มจิ้มแล้วก็บั้งตามที่เฮามักเลยเด้ออันนี้มันตอนใหญ่เอื้อยก็สิบั้งเป็นสามเลย แล้วก็เอาเกลือนี้มาทาหนังมันจะลูบๆเค้นๆแล้วเลยเด้อแล้วก็เอาส่วนหนังมันนี่ไปแช่น้ำส้มสายชูประมาณสิบห้านาที จากนั้นเอื้อยก็สิเอาไปใส่หม้อทอดไร้น้ำมัน อบไฟหนึ่งร้อยแปดสิบองศาประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นาทีจ้ะ อบให้หนังเราแห้งว่าซั่นเถาะแล้วก็พักให้เย็น แล้วบัดนี้เราก็เอาไปทอดในน้ำมันที่ร้อนแล้วเด้อจั่งเอาลงไปทอดจ้ะก็ทอดปิ้นไปปิ้นมาทั้งหนังทั้งตะลุ่มมันนั่นแต่ก็สิเลือกทอดหนังให้มันเน้นๆแน่น่ะนะถ้าเราทอดบ่โดนพอมันก็สิเหนียวบ่แซ่บอีกละส่ำนี้ก็เรียบร้อยหมูกรอบเฮ็ดมื้อนี้กินมื้อนี้จ้ะแล้วก็เอามาซอยจ้าแล้วก็สับให้เป็นชิ้นพอดีคำแล้วแต่มักเลยเด้อข้างนอกก็ยังกรอบกำลังดีข้างในก็มีความจุยซี่ชุ่มฉ่ำอยู่มื้อนี้ก็จบที่เมนูกระเพราหมูกรอบจ้าหอมๆเผ็ดๆอร่อยถึกใจ very good.